สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
2bBochaเด็กบ้านดินค่ะ
ในคลิปนี้นะคะ เราจะมารีวิวบวกแชร์ประสบการณ์การไปเที่ยวที่ PC Cowboy Town กันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย ค่าเข้าสำหรับเด็กแบบนี้นะคะ 100 บาท ส่วนผู้ใหญ่ 200 บาทค่ะ เมื่อเราเข้าไปนะคะ จ่ายเงินเสร็จแล้วเราจะได้สายรัดข้อมือแบบนี้ออกมานะคะ เจ้าหน้าที่จะเป็นคนรัดสายรัดข้อมือให้ ของเด็กเป็นสีอะไรคะลูก
ของเด็กเป็นสีชมพูค่ะ
ของเด็กสีชมพู ของผู้ใหญ่จะเป็นสีฟ้านะคะ
ปึ๊บนี่
ค่าเข้านี้นะคะ เป็นแบบเหมานะคะ สามารถทำได้ทุกกิจกรรมด้านในโดยไม่เสียเงินแล้วนะ ทั้งหมดที่เราเดินเล่นเมื่อวานนะคะ มี2โซนใหญ่ๆ ก็คือโซนที่เรามาถึงปุ๊บมีจุดจอดรถ แล้วมันก็จะมีสถานที่เที่ยวด้านในอีก กับอีกโซนหนึ่งก็คือจะมีรถเนี่ยค่ะพาไป ตรงนั้นนะคะ จะเป็นจุดที่เราสามารถให้อาหารสัตว์ได้เกือบทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนเรื่องรถนะคะ รถรับส่งเนี่ยจะมีมาเรื่อยๆค่ะ โดยที่ไม่ได้จำกัดเวลา เราสามารถอยู่โซนไหนนานแค่ไหนก็ได้ค่ะ เมื่อเราต้องการที่จะย้ายไปอีกโซนหนึ่ง ก็แค่มารอตรงจุดขึ้นลงรถนั่นเอง พออีกโซนหนึ่งนะคะ ที่เราจะต้องนั่งรถของ PC Cowboy ไปเนี่ย ก็จะมีฟาร์มวัวนะคะ พอเข้าไปในโซนฟาร์มวัว พอไปถึง เขาก็จะวนให้เราดูประมาณรอบหนึ่งก่อนค่ะ แล้วเขาก็จะไปจอดรถนะคะ เมื่อเราลงจากรถแล้วเนี่ย ก็จะมีซุ้มเหมือนซุ้มขายผักผลไม้นะคะ เราสามารถไปแลกตะกร้านะคะ ตะกร้าใส่ผักได้นะคะ โดยที่ยังไม่ต้องจ่ายเงินนะ ก็คือไปแลกจำนวนคนเท่าไหร่นะคะ บอกเจ้าหน้าที่ไปเลย อย่างของมามีเนี่ยไปกัน3คนพ่อแม่ลูกนะคะ ก็ได้มา1ตะกร้าค่ะ เราสามารถเอาอาหารเนี่ยไปให้สัตว์ทุกตัวที่อยู่ในฟาร์มนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครนะคะ รู้สึกว่า ผักในตะกร้าเนี่ยมันน้อยเหลือเกิน ให้ไม่พออยากให้เพิ่ม ก็สามารถซื้อเพิ่มเติมได้หรือใครนะคะที่สนใจผักผลไม้ที่อยู่ตรงนั้นก็สามารถซื้อกลับไปเป็นของฝากได้เช่นกันค่ะ เมื่อเรารับตะกร้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะแนะนำค่ะให้เราเดินไปตามทางแล้ววนกลับมาณจุดเดิมเพื่อรอขึ้นรถนะคะ ส่วนคอกแรกที่เราจะเห็นนะคะ ที่อยู่ติดๆกับ ที่รับตะกร้านะคะ ก็จะเป็นคอกม้าคอกใหญ่ๆเลยค่ะ ก็จะเห็นม้าตัวใหญ่ๆเต็มไปหมดเลย
ตอนนี้เข้ามาด้านในแล้วนะคะ ตอนนี้โบชาก็เริ่มให้อาหารสัตว์แล้ว ด้านหน้านะคะ เขาจะมีกระเช้าให้ไหนคุณพ่อโชว์กระเช้าสิ
นี่
นี่คือเข้ามาเนี่ยจะได้กระเช้าเป็นกระเช้าผักผลไม้ได้ทุกคนนะ แต่ว่าถ้าใครคิดว่าไม่พอสามารถซื้อเพิ่มเข้ามาได้ด้วยนะคะ
พอเดินตามทางมาเรื่อยๆ แล้วก็จะเจอคอกกวางนะคะ ซึ่งคอกกวางเนี่ยมันจะมีทางเดินเข้าไปด้านในด้วยนะ มีที่นั่งด้านในร่มเย็นมากๆเลย เราสามารถไปนั่งดูกวางได้นะคะ หรือจะให้อาหารกวางตัวนั้นก็ได้ค่ะ ส่วนตอนที่หม่ามีไปดูนะคะหม่ามีได้ข้อมูลมาอย่างหนึ่งค่ะ กับเจ้าหน้าที่
นี่ลองสังเกตต้นไม้รอบๆนะ มันจะเป็นทรงสวยมากเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่า กวางที่อยู่ที่นี่ นะคะ เป็นคนตัดแต่งนั่นเอง คือเขากระโดดกิน กระโดดกินนะ แล้วมันสูงแค่นั้น อุ้ยกวางน้อย นี่เจ้าหน้าที่บอกว่าเพราะเขากระโดดกิน แล้วความสูงที่เขากระโดดกินคือได้ประมาณเท่านี้ดังนั้นมันก็เลยเป็นการตัดต้นไม้ที่เท่าๆกันหมดเลย เจ้าหน้าที่บอกว่ากวางเนี่ยก็เหมือนนักแต่งกิ่งไม้นะ ส่วนวัวเนี่ยก็เหมือนนักเล็มหญ้า
ส่วนตรงข้ามคอกกวางนะคะ ก็จะมีสนามเด็กเล่นสำหรับเด็กๆค่ะ ที่สามารถไปเล่นได้ร่มเย็นทีเดียวค่ะ และตรงนั้นนะคะ ก็ยังมีสะพานแขวนนะ สะพานที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างต้นไม้นะคะ ไม่สูงมากค่ะ สามารถขึ้นไปเดินชมวิวจากด้านบนได้ ร่มเย็นเหมือนกันนะ และพอเราเดินตามทางเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีบ่อปลากระเบน มีคอกสัตว์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแกะม้าแคระนะคะ ม้าแคระที่นี่จะค่อนข้างเยอะหน่อยที่นี่เขาจะเน้นม้าเนาะเพราะเป็น cowboy town นะ แล้วเราก็สามารถให้อาหารตามกรงต่างๆไปได้ตลอดเลย มีคอกมีกรงนกต่างๆจำพวกไก่หลากหลายชนิดเลย แล้วก็มีนกยูงด้วยนะ นกยูงสีขาวสวยงามมากๆเลย เดินกันอยู่ข้างนอกเลยค่ะ สัตว์หลายๆตัวนะคะ ไม่ได้อยู่ในกรงนะ บางตัวจะอยู่ด้านนอกนะคะ หรือบางตัวเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเอามาผูกไว้ด้านนอกนะคะ ให้มาเล็มหญ้าให้มาตากแดดให้มาเดินเล่นด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนถ้าใครมีคำถามนะคะว่าอะไรอยู่ตรงไหนสัตว์ตัวนี้กินอะไรทำไมถึงอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถถามเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่เนี่ย friendly มากๆเลยค่ะ ยินดีที่จะตอบคำถามนะคะ แล้วก็คุยน่ารักอัธยาศัยดีสุดๆเลยค่ะ นอกจากกิจกรรมให้อาหารสัตว์แล้วนะคะ พอเราเดินเข้าไปด้านในนะคะ เราจะเห็นม้าหมุนค่ะ ม้าหมุนนี้ไม่ใช่ม้าหมุนแบบในสวนสนุกนะที่มันทรงอย่างนี้นะ แล้วก็มีม้าแข็งๆอยู่อย่างนี้ไม่ใช่นะ อันนี้คือม้าหมุนจริงๆ เป็นม้าแคระนะคะ ที่เดินหมุนนะคะ เป็นม้าหมุนเลย ซึ่งจะมีคุณลุงคนหนึ่งค่ะ คุณลุงดอนนะคะ ใจดีมากๆเลย คอยดูแลเด็กๆนะคะ แล้วก็เป็นคุณลุงที่อารมณ์ดีให้ข้อมูลให้ความรู้กับเด็กๆมากมายเลยค่ะ คุณลุงนะคะ จะคอยจัดคิว คอยดูแลทั้งเด็กแล้วก็ม้านะ คุณลุงบอกว่าม้าที่เดินหมุนอยู่ในนี้ไม่ได้โดนทรมานแต่อย่างใดนะคะ ไม่ใช่ว่าเอามาหมุนกันทั้งวันเดินวนอย่างนี้ไม่มีพักนะคะ คุณลุงจะคอยสลับม้าค่ะ ให้เขาได้พักเหนื่อย ให้ไปกินน้ำกินหญ้าให้ไปงีบหลับนะคะ ตามความเหมาะสมค่ะ ซึ่งจุดตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่น้องโบชาชอบมากๆเลย น้องโบชาชอบอะไรนะลูก
ชอบคุณลุงแล้วก็ชอบหมา
ชอบคุณลุงแล้วก็ชอบหมาด้วยนะคะ ทำไมถึงชอบคุณลุงอะคะ
ก็เพราะคุณลุงใจดี
ว้าก็เพราะคุณลุงใจดี คุณลุงนะคะ เห็นว่าเด็กๆชอบนะคะ คุณลุงก็จะแนะนำให้ข้อมูลให้ความรู้นะคะ อย่างน้องโบชานะคะ ล่าสุดหนูได้ไปทำอะไรกับคุณลุงมาลูก
หนูแปรงขนมาค่ะ
น้องโบชาได้ไปแปลงขนม้าด้วยนะคะ คือคุณลุงเนี่ยก็จะแนะนำค่ะว่าต้องจับแบบนี้นะ แปลงแบบนี้นะ ทำมาแล้วก็บอกนะคะว่าทำไมเราถึงจะต้องแปลงขนม้า ทำไมถึงไม่อาบน้ำม้าในช่วงนี้
ซ้ายมือซ้ายจับตามเมื่อไหร่แกวคุมที่ใช่ครับใช่เพราะว่า
ตาเป็นแบบนี้
ม้าในพวกนี้เขาเป็นสัตว์ที่ชอบสะอาดเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเขาไม่ได้ทำเขาจะนอนเห็นไหมเกือบฝุ่น
อ๋อ
คลุก
ใช่เพราะว่า
อ๋อขัดตัว
ทำไมครับเพราะว่าเขาคัน
เพราะเหมือน
จะมีพวกแปรงพวกอะไรจะมีแปรงขัดเยอะแยะนะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่เนี่ยเท้าของเขาเนี่ย
อยากเอาอีกรอบค่ะ
ดูสิ เอาอีกรอบเอาฉีดตัวไหนอ่ะ ฉีดพี่ใหม่ไหม เอาพี่ใหม่เนาะ ไม่เอาพี่ใหม่จะเอาพี่เท่ใช่ไหมคะเอามานี่มาหาตาเดี๋ยวนะฟังตาก่อนนะคะนี่ขึ้นด้านไหนเอ่ย ขึ้นด้านซ้ายของม้าใช่ไหมคะ แล้วจับตรงนี้ค่ะหลังตรงลูกหลังตรง ยืดอกขึ้น สวยมากแล้วก็สมายเด็กชอบม้าชอบเด็กม้าชอบเด็กที่ร่าเริงนะคะเอาโอเคไหม โอ้ โยกนิดหน่อยไม่เป็นไร
พอพูดถึงกิจกรรมม้าหมุนม้าแคระสำหรับเด็กๆนะคะ ผู้ใหญ่หลายๆท่านอาจจะแบบอุ๊ยอยากขี่ม้าบ้างจังเลย แล้วม้าหมุนม้าแคระเนี่ยผู้ใหญ่ขี่ได้ไหม บอกเลยว่าไม่ได้นะคะ เพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยจะน้ำหนักเกินไปสำหรับม้าแคระนะคะ เหมาะสำหรับเด็กๆเท่านั้นค่ะ แต่ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะว่าโซนติดๆกันนะคะ มองไปจากตรงนั้นก็จะเห็นเลยจะมีม้าตัวใหญ่ๆนะคะ ที่ผู้ใหญ่สามารถขึ้นไปนั่งได้ค่ะ หรือว่าถ้าเป็นน้องเล็กๆบางคนนะคะ ที่ยังไม่กล้านั่งม้าแคระหรือนั่งม้าแคระไม่ได้เองด้วยตัวเองนะคะ คืออาจจะเป็นพ่อแม่ต้องอุ้มไว้อย่างนี้นะคะ ก็สามารถไปนั่งม้าตัวใหญ่กับคุณพ่อคุณแม่ได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เห็นเจ้าหน้าที่บอกนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ น้ำหนักที่รวมอยู่ บนม้านะคะ จะต้องไม่เกิน 70 หรือ 80 กิโลแบบนี้ไม่มั่นใจนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะประเมินสถานการณ์ตรงหน้านั้นอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าสามารถขึ้นได้เหมาะสมไหมแล้วก็วิธีการนั่งด้วยค่ะ บางทีถ้าเกิดผู้ปกครองตัวใหญ่ น้องก็ตัวใหญ่ นั่งเบียดกัน อยู่บนอานม้าไม่ได้ เจ้าหน้าที่ก็จะให้นั่งแยกนั่นเองค่ะ ส่วนม้าตัวใหญ่นะคะ เด็กๆก็สามารถไปนั่งเองได้เช่นกันนะคะ แต่ก่อนขึ้นไปนั่งเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็จะถามก่อนนะคะ ว่ากลัวม้าไหม จะตกใจหรือเปล่า นั่งได้ไหม เจ้าหน้าที่จะสอบถามกับผู้ปกครอง แล้วก็สอบถามกับน้องนะคะ เพื่อที่ให้มั่นใจว่าเมื่อน้องขึ้นไปนั่งแล้ว น้องจะไม่ตกใจ แล้วก็ไม่ร่วงตกลงมาจากม้านั่นเองค่ะ ส่วนเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะ อย่างที่บอกเป็นเจ้าหน้าที่ที่อัธยาศัยดีมากๆเลย และหลายๆท่านนะคะ เขาก็จะแนะนำท่าถ่ายรูปให้ด้วยนะ นอกจากกิจกรรมขี่ม้าแถวนั้นนะคะ ก็จะมีคอกม้าอยู่ใกล้ๆค่ะ ซึ่งเราสามารถเดินไปดูม้าตรงนั้นได้นะ ให้อาหารม้าตรงนั้นก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ คอกม้าตรงนั้นเนี่ย นอกจากม้าที่มีขนสวยๆ มีพู่เหมือนม้าเป็นม้าฝรั่งนะคะ ก็ยังมีม้าลายด้วยนะ แถมที่สำคัญมีหมาลายก็มีนะที่นี่ สวยมากๆ แล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะ อีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าเล่นในโซนนี้ก็คือ zipline นั่นเองนะคะ กิจกรรมนี้ไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่เล่นได้นะคะ เด็กๆก็สามารถเล่นได้นะ แล้วก็แบบมีถามมานะคะว่าคนที่อายุมากที่สุดที่เคยมาเล่นเนี่ยมีอายุประมาณเท่าไหร่ เจ้าหน้าที่บอกว่าประมาณ 70 กว่าๆเลยก็มีนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้เมื่อเราต้องการเล่นนะคะ ให้เราไปติดต่อเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านล่างค่ะ แล้วก็บอกนะคะว่ามีใครต้องการจะเล่นบ้าง เจ้าหน้าที่อาจจะถามน้ำหนักเรานะคะ บางคนเพื่อที่จะได้สวมใส่อุปกรณ์ให้เราได้ถูกชุดนะคะ เมื่อขึ้นไปถึงด้านบนหอคอย เจ้าหน้าที่ก็จะมีคอยแนะนำค่ะว่าจะต้องจับยังไง ต้องนั่งยังไง ต้องทำเท้าแบบไหนนะคะ เพื่อเกิดความปลอดภัยที่สุดค่ะ
แล้วก็มาจุดสูงสุดของโลกแล้วค่ะ
ป๊าป๊าอยู่จุดสูงสุดเลยเหรอ ไปแล้ว
น่า
ส่วนเด็กๆที่อยากเล่นกิจกรรม zipline นะคะ ก็จะมี 2 แบบค่ะ ถ้าเป็นเด็กเล็กๆนะคะ เขาจะอนุญาตให้ไปคู่กับผู้ปกครองค่ะ หากน้ำหนักไม่เกินนะ ถ้าเกิดรวมกันแล้วน้ำหนักเกินกว่าที่เขากำหนดนะคะ ก็จะไม่สามารถไปด้วยกันได้ค่ะ ส่วนเด็กโตนะคะ ที่ไม่สามารถไปกับผู้ปกครองได้โตขึ้นมาหน่อยแล้วเนาะ หรือมีความกล้าพอนะคะ ก็สามารถไปเองคนเดียวได้เลยเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมในโซนนี้ก็คือการถีบเรือเป็ดหรือเรือหงส์นั่นเองนะคะ ก็คือเขาจะมีเรือวางอยู่ตรงท่าน้ำใกล้ๆกับกิจกรรม zipline นะคะ เราสามารถไปถีบเรือเล่นได้นะ ก็คือบ่อเขาเนี่ยจะใหญ่มากๆเลย ตอนเรานั่งรถเข้ามาเราจะเห็นบ่อแล้วก็เห็นเป็ด ไอเรือเป็ดนะคะ แล้วก็เห็นกิจกรรม zipline อย่างชัดเจนเลยค่ะ กิจกรรมตรงนี้นะคะ ในโซนนี้นะหม่ามี้ใช้เวลาไปประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ถ้าใครที่เดินเร็วหรือว่าไม่ได้แวะเยอะไม่ได้แวะนานนะคะ อาจจะไปได้เร็วกว่านี้นะ ของหม่ามี้เนี่ยไปหยุดตรงม้าหมุนแล้วก็ม้าใหญ่เยอะค่ะ เพราะว่าน้องโบชาเนี่ยชอบมากๆเลย เราแวะม้าทุกตัว จับม้าทุกตัว ให้อาหารม้าทุกตัวเลยค่ะ ไม่ใช่ว่าเราซื้อมาเยอะนะ คือไอ้หญ้าที่ม้ามันชอบเนี่ยค่ะ หญ้าอะไรนะลูก จำได้ไหม
ย่าหวัง
หญ้าที่มันมีรสหวานใช่ไหม คุณลุงบอกว่ามันเป็นหญ้าที่มีรสหวาน แต่มันมีจำชื่อไม่ได้นะ ก็คือ
ย่าหวัง
<laughs> มันมีจำชื่อไม่ได้ คือเราอ่ะไม่ได้ให้เขาทั้งอัน เราใช้วิธีเด็ดเป็นใบ แล้วก็ให้ตัวละใบ ตัวละใบมาตลอดทาง ก็เลยเราให้ได้ทุกตัวนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ พอเราเดินทำกิจกรรมโซนนี้ครบแล้วนะ เราก็ไปรอตรงจุดที่เราขึ้นรถนั่นแหละ ตอนที่เรากลับมานะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดอย่าลืมที่จะเอาตะกร้าแล้วก็ขยะที่เราเอาเข้าไปนะคะ เอาออกมาทิ้งถังขยะ แล้วก็เอาตะกร้ามาคืนเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ หม่ามี้เนี่ยตอนเดินเข้าไปหม่ามี้เห็นนะคะ ว่ามีตะกร้าวางอยู่จุดต่างๆ ถึงแม้จะไม่เห็นขยะนะ แต่เห็นตะกร้าวางอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ 3-4 ใบ เห็นเจ้าหน้าที่เดินเก็บเดินเก็บ คนที่ออกมานะคะ นั่งตัวเปล่ากันหมดเลย คือเจ้าหน้าที่นะคะ เขามีหน้าที่ดูแลก็จริง ดูแลสัตว์ดูแลสถานที่ ดูแลพวกเราที่ไปเที่ยวนะคะ ดังนั้นเราควรจะเคารพสถานที่และเคารพการทำงานของเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือเขาค่ะ ก็คือนำของที่เราเอาเข้าไป เอาออกมาคืนที่จุดเดิม เป็นการลดภาระหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นั่นเองนะคะ แล้วคนที่มาเดินตามทีหลังเนี่ย มาเดินดูรอบหลังที่ตามทุกคนมานะคะ เขาจะได้เห็นที่ที่สะอาดสะอ้าน น่าเที่ยวน่ามองเหมือนที่เราไปนั่นเองค่ะ ค่ะ ซึ่งฝั่งเนี้ยพอพากลับมานะคะ เจ้าหน้าที่จะส่งเราตรงที่สามารถเล่นรถ ATV ได้ค่ะ หรือว่าเป็นสนาม ATV นั่นเอง ตรงนี้จะมีรถ ATV แล้วก็จะมีรถโบราณคันเล็กๆนะคะ น่ารักน่ารัก ซึ่งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถไปขับได้นะคะ แล้วก็น้องๆนั่งหลัง หรือว่าจะเป็นการเล่น ATV ด้วยกันก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ หลังจากขับรถเล่น ATV กันเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถเดินเข้าไปด้านในค่ะ เพื่อไปดูกรงสัตว์ต่างๆ มีกรงสัตว์อยู่อีกนะ มีทั้งไก่ มีทั้งเต่าบก มีทั้งฟ็อกซ์ มีจิ้งจอกนะคะ แล้วก็มีไก่แปลกๆมากเลย แล้วก็ อีกหนึ่งกิจกรรมในโซนนี้นะคะ ก็คือการให้นมปลาคาร์ฟนั่นเอง หรือให้อาหารปลาคาร์ฟเนี่ยแหละค่ะ เราสามารถไปหยิบขวดนมนะ ตรงเคาน์เตอร์ที่เจ้าหน้าที่ตั้งไว้นะคะ แล้วก็เอาไปป้อนปลาคาร์ฟในบ่อได้เลยค่ะ ส่วนตรงใกล้ๆกันนะคะสำหรับน้องเล็กๆ มันจะมีเหมือนรถบังคับที่เป็นรูปไดโนเสาร์นะคะ สามารถไปขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเปิดเครื่องให้เล่นได้ฟรีๆเลยนะ ไม่ต้องไปหยอดเหรียญนะคะ ถ้ามันไม่ได้เปิดอยู่ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ ที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็จะเป็นกิจกรรมหลักๆที่หม่ามี้ได้ไปทำมานะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในเพจของเขาที่หม่ามี้ไปเห็นนะ มันมีการไปเก็บผักเก็บข้าวโพดเก็บองุ่นด้วย แต่อันนี้หม่ามี้เข้าใจว่าอาจจะต้องไปทำตรงกับฤดูกาลฤดูเก็บเกี่ยวของเขาหรือเปล่านะคะ อันนี้ไม่มั่นใจเลยเพราะว่าไม่ได้ถามเจ้าหน้าที่มา แต่ถ้าใครสนใจอย่าลืมติดต่อถามเจ้าหน้าที่ดูได้นะคะ ส่วนสรุประยะเวลาในการทำกิจกรรมด้านในนะคะหม่ามี้ว่านะ ส่วนใหญ่แล้วสามารถทำเสร็จได้ภายในครึ่งวันค่ะ หรืออาจจะเร็วกว่านั้นสำหรับบางบ้านนะ ส่วนหม่ามี้เนี่ยชอบที่จะอยู่ทั้งวันค่ะ แล้วก็โบชาเองเขาก็ชอบนะคะหม่ามี้ก็เลยอยู่ทั้งวันเลย แต่ที่สำคัญนะคะ ที่นี่ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้าไปรับประทานนะคะ ดังนั้นถ้าใครอยากกินอาหารด้านนอก ควรจะมาตั้งแต่เริ่มเปิดนะคะ หรือมาให้เร็วหน่อย ที่นี่เขาเปิดตั้งแต่ 9 โมงนะคะ ปิด 5 โมงครึ่งค่ะ จะมาก่อนกินข้าวเที่ยงหรือหลังกินข้าวเที่ยงก็ได้ทั้งนั้นเลย แต่ถ้าใครอยากอยู่ทั้งวันแบบมามี่นะคะ สามารถอยู่ได้ยาวเลยค่ะ ร้านอาหารของที่นี่นะคะ มีทั้งหมด 2 จุด จุดหนึ่งก็คืออยู่ตรงใกล้ๆที่ขายตั๋วนะคะ ที่เป็นสเต็กเฮาส์ที่บอกเมื่อกี้ กับอีกจุดหนึ่งนะคะ จะอยู่อีกโซนหนึ่งที่จะเป็นการกินริมน้ำนะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นเอง ส่วนเรื่องราคาอาหารด้านในก๋วยเตี๋ยวเนี่ยพอดีหม่ามี้ยังไม่ได้เดินไปดูนะคะ เพราะปกติแล้วที่บ้านจะไม่ค่อยกินก๋วยเตี๋ยวนอกบ้าน ส่วนสเต็กเฮาส์เนี่ยเราไปดูราคาสำหรับตัวหม่ามี้นะ ราคาค่อนข้างสูง เริ่มตั้งแต่ 100 ถึง 300 บาท 100 นี่ก็จะเป็นพวกอาหารกินเล่นนะคะ แล้วก็จะมีเบอร์เกอร์สเต็กราคาอยู่ที่ประมาณ 300 บาทนะคะ ถ้าใครสนใจก็ไปลองชิมกันได้ค่ะ ส่วนล่าสุดที่ไปกันก็คือเราสั่งสปาเกตตี้คาโบนาร่ามาให้โบชาทานนะคะ ปริมาณคุณภาพรสชาติถือว่าใช้ได้เลยค่ะ ถ้าให้สรุปการมาเที่ยวที่ PC Cowboy Town ว่าคุ้มค่าแค่ไหนนะคะสำหรับครอบครัวแบบนี้นะคะ คุ้มค่ามากๆเลย เพราะว่ามีกิจกรรมให้ทำหลากหลายมากๆ เด็กสามารถทำได้ ผู้ใหญ่สามารถทำได้นะคะทำรวมกันทั้งครอบครัวก็ยังทำได้ มีสัตว์ให้ดูให้สัมผัสสามารถให้อาหารสัตว์ได้ มีธรรมชาติที่ร่มรื่น พื้นที่สะอาดนะคะ สามารถชมสัตว์ ชมธรรมชาติ นั่งพักผ่อน มีสนามเด็กเล่น มีร้านที่มีขายอาหารและเครื่องดื่มบริการ มีห้องน้ำที่สะอาดให้ใช้นะคะ ทั้งหมดนี่ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ แต่สิ่งที่หม่ามี้ประทับใจที่สุดของที่นี่นะคะ ก็คือเจ้าหน้าที่นั่นเอง เจ้าหน้าที่ที่นี่นะคะ อัธยาศัยดีมากๆเลยหม่ามี้เนี่ยไปถามข้อมูลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถามทาง ถามเรื่องกิจกรรม ถามเรื่องการทำอันนู้นอันนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ที่เนี่ยก็ตอบด้วยความเป็นมิตรนะคะ พูดจาสุภาพเรียบร้อยนะคะ อัธยาศัยดีกันสุดๆเลยค่ะ แล้วบางท่านนะคะ ก็แนะนำวิธีการถ่ายรูปสวยๆให้เราด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นการโพสท่า บางคนเนี่ยช่วยเราถ่ายรูปครอบครัวก็มีนะคะ ทีนี้เนี่ย เจ้าหน้าที่เนี่ยพอเขาน่ารักอารมณ์ดี มันก็ทำให้การเที่ยวของเรามีความสุขใช่ไหมคะ แล้วเจ้าหน้าที่แต่ละท่านนะคะ ยังให้ความรู้ดีๆกลับมาอีกหลายอย่างเลย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยสำหรับครอบครัวเราเวลาไปเที่ยวนะคะ พอเราไปเที่ยวเราได้สนุกได้ความรู้เนี่ย คือมันครบองค์ประกอบทั้งหมดของเราเลยค่ะ ดังนั้นที่นี่นะคะ ถึงเป็นสถานที่ที่คุ้มค่ามากๆเลย อยากให้ทุกคนลองไปเที่ยวกันดูนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ คลิปการทำ Homeschool DIY หรือการท่องเที่ยวแบบนี้อีกนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามช่องของเราด้วยนะคะ